ครับสวัสดีครับมาพบกับ RID REPORT ประจำวันที่ 20 ธันวาคม 2567 นะครับวันนี้ผมนายธวัชชัยไตรวารีผู้อำนวยการส่วนประมวลวิเคราะห์และประเมินสถานการณ์น้ำนะครับสำนักบริหารจัดการน้ำและอุทกวิทยานะครับก็จะขอนำเสนอนะครับในภาพรวมของสภาพอากาศและก็สถานการณ์น้ำและก็สถานการณ์ปัจจุบันนะครับซึ่งวันนี้เองนะครับในส่วนของสภาพอากาศเองเนี่ยก็ความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นเนี่ยก็แผ่ลงมาปกคลุมนะครับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือและก็ภาคเหนือนะครับซึ่งก็จะทำให้อุณหภูมิลดลงบ้างในบางส่วนนะครับส่วนในสถานการณ์น้ำในภาคใต้เองก็ยังคงทำให้มีฝนตกนะครับเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับอยู่ประมาณสัก 10 มิลลิเมตรนะครับถึง 30 มิลลิเมตรนะครับบริเวณภาคใต้นะครับตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับลงมาจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะครับก็พื้นที่ส่วนนี้ก็ยังไม่ได้รับผลกระทบ นะครับซึ่งสถานการณ์ปัจจุบันเองนะครับก็มีผลกระทบอยู่ที่2จังหวัดนะครับที่ยังมีสถานการณ์น้ำท่วมอยู่ณปัจจุบันก็คือที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีและก็จังหวัดนครศรีธรรมราชเองนะครับซึ่งในส่วนของจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยเราก็มีพื้นที่สำคัญนะครับก็คือในส่วนของสวนส้มโอทับทิมสยามเนี่ยซึ่งเรามีพื้นที่นะครับอยู่ประมาณสัก 3,000 ไร่นะครับซึ่งได้รับผลกระทบณปัจจุบันอยู่ที่ประมาณสัก 2,100 ไร่นะครับซึ่งเราคาดการณ์ว่าปริมาณน้ำนะครับที่อยู่ในส่วนนี้นะครับทั้งอยู่ในเขตสวนส้มโอเองแล้วก็ในพื้นที่รอบๆเนี่ยอยู่ประมาณสัก 20 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับซึ่งปัจจุบันเองนะครับทั้งกรมชลประทานแล้วก็ทุกหน่วยงานเนี่ยต่างก็พยายามเร่งระดมสรรพกำลังทั้งหมดนะครับที่จะช่วยเหลือในส่วนของพื้นที่น้ำท่วมทั้งหมดนะครับโดยในส่วนของ พื้นที่ในส่วนของสวนส้มโอเนี่ยแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงที่ปริมาณน้ำ 20 ล้านเนี่ยเรามีศักยภาพนะครับในการระบายน้ำออกทางด้านประตูระบายน้ำแล้วก็การเสริมศักยภาพด้วยเครื่องสูบน้ำต่างๆนะครับทั้งของกรมชลประทานเองแล้วก็หน่วยงาน นะครับที่เกี่ยวข้องนะครับที่เข้ามาช่วยเนี่ยเราจะมีศักยภาพในการสูบได้สักประมาณวันละ 5 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับก็ประมาณว่าพื้นที่ส่วนนี้สถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกติก็สักใช้เวลาสักประมาณ 4-5 วัน นะครับซึ่งในส่วนของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเองก็เช่นกันนะครับเราก็ได้มีการระดมสรรพกำลัง นะครับโดยภาพรวมเนี่ยเราใช้เครื่องสูบน้ำนะครับใน2พื้นที่นี้อยู่ที่ประมาณสัก100กว่าตัวนะครับในส่วนเครื่องสูบน้ำก็เครื่องผลักดันน้ำอีกประมาณเกือบ30 ตัวในการเร่งนะครับระบายน้ำส่วนนี้เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่เอง นะครับกลับสู่ภาวะปกติโดยเร็วนะครับ